โคตร
สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับช่องแม็คคันเร่งจมนะครับ ก็วันนี้ก็ มาบ้านช่างเอี๋ยวนะครับ ก็ไม่รู้ให้มาทำอะไรนะก็ไม่รู้เนาะ นี่ครับก็มาถึงแล้วครับ ใน กำลังถอยรถนะครับ ตั้งลำอยู่ อันนี้รถช่างเอี๋ยวนะครับรถช่างเอี๋ยว สุดจัด อะไร ไม่มีอะไรถอยมา นี่ก็รถช่างเอี๋ยวนะครับนี่ ช่างเอี๋ยวก็ไม่รู้ไปไหนนะ มาทริปเลย ไปไหนแต่เนาะเหลือแต่รถนะครับเหลือแต่รถ เดี๋ยวจะพาชมรถช่างเอี๋ยวนะครับ กำลังตั้งลำอยู่นะครับถอยตั้งลำถอยคู่กันนะครับ โอ้ โอ้ยตกใจหมดไอ้นี่ รอครับรถรอ รถรอครับรถรอ สุดยอด สวยสวยครับสวย ไปไหนน่ะ ไปไหน นี่ครับรอแล้วครับรอเลย รอทั้งคู่นะครับรอคนละแบบนะครับ360กับ วิกเตอร์นะครับ เอาเฮ้ย
ลงมาแล้วผมนะครับ ก็ วู แน่นอนครับผม ก็เอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เดี๋ยว
แกบริจาคอย่าง <laughs> สนับสนุน
เนี่ยอยากได้ราวเหล็กข้างเนี่ย ต้องไปจัดแล้วเนี่ย
โอ้เฮ้ย
รถรอครับรถรอ
โอ้ไอ้แม็กมีราวข้างเลย ฮะ
ฮะ
มาใครบ้าง
ไม่มากับใครมา
โอ้
โอ้ไม่มีพี่อย่าไปเปิดอย่าไปเปิด
ตีหมดเลยตีโตนะตีหมดเลย
ว้าพี่ทำบาป พอ พี่จ๋าสวัสดีครับ
จ้าเลยครับ เต็มรถเลย
โอ้สวัสดีเนาะยอม
เห็นไหม
เฮ้ยแม่งพาใครมา
เอาเนี่ย พอ
ฮะ
ไม่มี
เนี่ย
ไอ้คน จะ มาแต่ทางไหนดอก
พาใครมา
ไม่รู้จักหรอก พอยับนะ
ชื่ออะไรครับ ทำไมถามเขาจริงๆเลย เอ้าทำไมต้องเดินหลบ เป็นแฟนไหมครับ
โอ้ก็ตีนอ่ะ
คุยกันเฉยๆอ๋อก็คุยกันเหมือนเจ๊จ๋าคุยกันไม่คุยหรอกคุยกันเฉย
ก็จ้า
เอาไหม
ไม่รู้
ลุงใส่กิ๊บไปอีกเป็นตุ๊ดบอก
เฮ้ยมันไอ้นี่ ตา
คุยกันเฉยๆคบกันแบบ คบหากัน เอาอะไร
ท้องแล้วเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยท้องอะไรไปแท้ล่ะ
ตั้งแต่ไปขับรถไถท้องแล้ว
ฟังลูกนิมิตฟังพิษ
ฟังลูกนิมิตฟังผิด
ฟังไอ้รถช็อกโก
นักลูน
คุยกันนานยัง
ยับ
เมื่อก่อนเป็นเพื่อนกัน แล้วตอนนี้ก็เกือบเป็นแฟนกันแต่ยังไม่เป็น ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน ยังไม่เป็นแฟนไง
เออเป็นเพื่อนครับ
เป็นเพื่อนรัก โสดไหมเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว
ไหนลองเปิดเมสหน่อยดิ เผื่อ FC เขาอยากเห็นหน้า เออ สวยสวย
โอ้โห หมดอารมณ์สิแต่ละคน สนับสนุน
นี่แม่ง
พอพอพอ
เราไปยืนคู่กันหน่อยดิ
พอ
ลองไปยืนคู่กันหน่อยดิ
พอ
เอาถอดแมสออกด้วยไอ้ฮานี่ เอาเดี๋ยวจะถ่ายเฮ้ยพวกมึงออก
โอ้
มันจะติดกล้อง
พอพอพอ
เอายืนหันมาเอา
เนี่ยดูก็ทำ
หนึ่ง สอง เกาะไหลแม็กเดี๋ยวนี้
เกาะยังไง
นั่นแหละ สวย
ดู
หนึ่งสอง มึงจะอายทำไมแม็ก เวลาโอ้โหถ่ายรูปที่ไรมึงยืนหางแข็งทุกทีเลย ร็อกรูนอยู่เลย เหมาะกันไหมครับ FC ครับนี่คู่นี้เหมาะกันไหมครับ น่าจะเกือบเหมาะ แต่ก็ยังไม่เหมาะเพราะว่า ไม่ได้เปิดตัวคือเขาดูใจกันก่อนใช่ไหม ดูใจกันก่อนใช่ไหม
มันเด้ง ไม่รู้
ก็มาเอายางรถใช่ไหม
<laughs> มาเอายางรถ
อ๋อมาโอ้ยไม่ใช่ก็ถามว่าดูใจกันก่อนใช่ไหมมาเอายางรถ
<laughs>
มันคำตอบคนละคำตอบเลย ไม่ใช่โคลนนะ ไม่ใช่โคลน
ยับนะ ก็ตีจิ้มหายเลยวะ
ทำไมต้องอายแม็ก โอ้ยชื่อเน็ตหรือเนนโอ้เนน
เนน <laughs> นี่เข้าบ่อยเข้าบ่อย
นี่ฝังลูกนิมิตแล้วมองใกล้ๆนะ
เรียบร้อยไปแล้ว พิสูจน์สนอครูน
นี่ ใช่ไหม
ครับพิสูจน์
ชื่อเน็ตหรือชื่อเนน อันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว รุ่นเดียวกันกับแม็ก เป็นเพื่อนกับแม็กกี่ปีแล้ว
กี่วะ ว้าจำไม่ได้วะจำความไม่ได้อะเนาะ
เออ
นานอะ20 กว่า
สมัยเรียน อนุบาล
อนุบาล
อนุบาลเลยนะ คบกันตั้งแต่จากรุ่นมา
พอ <laughs> คุก
ไม่ใช่ ไอ พูดไม่จบ
ยี่ซ้ำนะ
โอ้
ซ้ำนะ
เพื่อนสนิทมิตรสหาย
โอ้
เพื่อนตายไหมเนี่ย
ฮะ
เพื่อนตายไหม
ไม่ตายครับอยู่นี่แหละ
ใช่ไหม
อยู่นี่แหละ
ถ้าอนาคตจะ ได้อยู่ด้วยกันไหม
ไม่รู้ครับ เป็นเรื่องของ
ถ้าสมมติ คุณเป๊กจะคบเนี่ยจะคบกับเม็กไหม
อนาคตช่างมันเถอะ สวัสดี
เอา
มันก็ต้องดูดูไปก่อน
อ๋อดูไปก่อน เออน่ารักก็ คิดถึงแบบนี้ เลยติดตาม
อุ้ยไม่อย่ามาเที่ยวความสุข
ไปยืนเทียบ
<laughs> โอ้ย
เอาความสวยอะไรเอาเราไปยืน
นั่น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 
เร็วเอากล้องมา
โอ้ยา
เร็วให้ยืนเทียบ
บ่ได้เลย
กับน้องหน่อยจะอายทำไม
สวยนี่
คือเก๋แล้วก็ไม่เป็นไร
บ้า
มาทำงานอยู่ที่ไหน โคราชเอาแล้วไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อลาพักร้อนกลับบ้าน
ลา
ลากี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง ก็เลยมาหาแม่
มาเล่นบ้าน
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
ก็
หมู่เดียวกันแต่ว่าคนละหมู่บ้านแต่ว่าคนเหมือนอะประมาณบ้านพี่อะ บ้านแม่พี่อะนี่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อบ้านพี่บ้านแม่พี่กับบ้านพี่อย่างนี้นะ
ใกล้ๆครับ
โอ้
ไม่ไกลกันหรอก
หลักโลนะ นี่เราก็ไม่รู้ว่าเขามาทำไมมาถ่ายรูปใช่ไหม
มาทำอะไรวะแม็ก
ฮะมาเปิดตัวใช่ไหม ฮะอันนี้เขามาเปิดตัวหรือว่าเขามาถ่ายรูป
วะ
มาเล่นด้วย
อ๋อพามาเล่นด้วยพามาเล่นด้วยอ๋อหยอกหยอก
เออพวกมึงอย่าพูดนะเว้ย
เขาหลอกหรือเปล่า โดนแม็กหลอกหรือเปล่า
ครับอันนี้เพื่อนกันหมดเลยนะครับ
เพื่อนกันหมดเลย
นี่รุ่นเดียวกันแต่อนุบาลพวกนี้ครับ
ตั้งแต่อนุบาลใช่ไหม
ครับ
โอ
แต่อนุบาล้
เออ แล้วถ้าเขาเปิดใจให้นี่จะจีบเขาไหมจีบเพื่อน
ไม่รู้
มึงจะอายทำไมมึงเวลากูถามหาอะไรมึงก็หลบตลอดเลย
อ๋อไม่รู้หรอก
จะไปรู้ได้ไงล่ะ
ไม่รู้คือกัน
FC ว่ายังไงครับเหมาะสมกันไหมเนี่ยสองคนเนี้ย เหมาะสมกันไหม
ไม่
ไหนลองยิ้มเลย
หมดหรอก
เออเหมาะสมกันนะผมว่า เหมาะสมกันดีนะเนี่ยเหมาะสมกันไหม